เอ้ยมันติ๊ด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 อย่างงี้ป่ะ เอ๊ะ
อุ้ย
ดูไอ้ตู้ดิ
อุ้ย
ตุ๊กตาผี
แอนนาเบลเหรอ
เฮ้ยชั้นที่500 แล้ว
ว้าว
โอ้ยห้องเก็บ
เราออกมาจากไหน
เอ๊ะเดี๋ยว
ของ
X6 นะ
โหเราห้องนี้ของอย่างเยอะอะ
เยอะจริง
เราต้องนับของเป็นชิ้นๆเลยปะเนี่ย
โอ้ my god ฉันว่านะมันมีวิธีหนึ่งที่มันสามารถใช้ได้อะเพื่อน
โอเค จำแล้วกัน
อีกแล้ว
มันก็วิธี
อืม
สมาคมคน capture เหรอ
เดิมที่เราใช้มาตลอด เราใช้มาตลอด
ถุงเต้า5แล้วก็
เฮ้ย
ถังขยะก็ห้านะถ้านับ
ที่เช็ด 5
ถังขยะห้านะ
แป๊บนะมันเป็นนัยยะอะไรบางอย่างเปล่า
แล้วก็นี่
ไม่รู้สิถังขยะก็มี5อันเหมือนกันอะ
ที่ ระวังลื่นก็ห้าอันนะ
ก็นี่คือชั้น
ห้าอันที่ตั้งอยู่
500ไง
ห้าอันที่ตั้งอยู่
อ๋อเออชั้น500
ฉันถามไปดิถุงเต้าที่นายบอกคืออะไรหรอ
ที่ผ่านมา
ถุงเต้านี่
อ๋อ ที่ตักขยะอันนี้บ้านคนจีนบ้านคนจีนเขาเรียกงี้
นี่ไงอันนี้ถุงเต้าอ่ะ
อ๋อถุงเต้า
บ้านนายเรียกอะไรอ่ะ
ก็ที่โกยไง
ที่จากใครอะ
ที่โกย
เอา
ถุงเต้า
น่าเกลียดจัง
เฮ้ย
ฉันก็งงว่ามันมีถุงเท้าอยู่ในห้องนี้ด้วยเหรอวะ
บ้านคนจีน
นายไม่มีชื่อเฉพาะเลยเหรอ
ถุงเต้า ไม่อะ
อ่ะชื่อเฉพาะเหรอ สมชายอ่ะ
ที่กลัวใครอะ
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันมีสวิตช์ไฟข้างละ4นะ นี่
ย่า
อาจจะเป็นสิ่งที่พวกนายอาจจะไม่ได้จำ
ฉันกำลังอึ้งกับถุงเต้านายอยู่
ไม่จะบอกว่าจริงๆเขาต้องเรียกว่า จริงๆเขาต้องเรียกว่าบุ้งเต้านะ
เออ
ไม่รู้เหมือนกันนะฉันเรียกถุงเต้าอ่ะ
ถ้าวุ้งเต้าอะรู้จัก ถุงเต้า
ไปละ
บุ้งบุ้งบุ้งเต้าบุ้งเต้า
ช้อนสวรรค์
ช้อน
ไปเลยไปเลย หุยตื่นเต้นนะอยากไปชั้นที่600เร็วๆจังเลยแล้ว600มันจะเป็นห้องอะไรเนี่ย
ห้องมันจะหมดหรือยังนี่
เย้โอ้โหเดินไกลมาก คือสุดทางจริงๆอ่ะ
เราออกมาจากนาฬิกา
ไหนดูซิวันนี้มีอะไรเปลี่ยนไปไหมจ๊ะ
เย
เฮ้ย่มี666ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนี่ก่อนหน้านี้ตรงนี้มีฝา
ที่ไหน
เห็นไหมถังขยะมีเลข6อยู่
โอ
อ๋อใช่ใช่ใช่
โอ้
้
ไปไปไปกลับเลยกลับเลย
มีหกมีหกกำกับอยู่แทบทุกถัง
ใช่ มันเพิ่มความหลอนเพราะว่า666เป็นเลขแบบแห่งความตาย
และปีศาจ
ซาตานไง
ของเกมนี้อ่ะ502ชั้นที่502ฉันคิดว่าน่าจะมีอะไรที่แบบเป็น2อันอย่างเช่นหนวด2คน
ว้าว
ผี2ตัว ที่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ที่ล้างมือโอเค อ๋อใช่ใช่ใช่ก่อนหน้านั้นอ่ะมันไม่มีที่ไอ้นี่อยู่แล้ว ไม่มีที่ปิดอยู่แล้วที่ปิดจะมีแค่2อันสีฟ้ากับแดงฝั่งนู้นเท่านั้นใช่ไหม
อืม
ใช่
บนชั้นเหมือนเดิมไหมอะฉันไม่ได้จำชั้นเลยอะ แต่รู้แค่ว่าข้างบนมันมีกล่อง2อันโอเคงั้นก็น่าจะไปต่อได้อะ ไป
โอเค
Exit
ขอให้โชคดีที่ชั้น503
เฮ้ย
เอวันนี้มันดู
อันนี้เกินอันนี้เกินไม่ใช่ห้าอัน
เอ้ยมันเกินมา666หมดเลยนี่666
โอ
โอ้โห
ถั
้
แล้วดูตู้นี่ดิ
งขยะเยอะ
กลับ
ทุกอย่างเบิ้ลเป็น 6
ชั้นวางของก็เกิน
เรียกกับประมงคล
ใช่ ฉันชอบอีเวนท์ที่มันโผล่ขึ้นมาตรงกลางอะ กลางห้อง วันนี้หนวดยังคงนั่งสมาธิ
นั่นเรียกว่านั่งสมาธิงั้นหรือ
ของทุกอย่างมี5ดูดิมันไม่พูดกับพวกเราเลยตั้งแต่เรามาชั้นนี้ สงสัยเริ่มหยิ่งแล้ว สถานีต่อไป505 next station 505ปิด เย้ พวกเรา professional มากเลยนะเนี่ย
เราเก่งมาก
แต่ยังไม่มีอีเวนท์ที่เป็นผีแบบผีจ๋าๆเลยนะ
ไปเลย
คุณมายืนขวางห้องโอ้ยเอ้า
เฮ้ยอะไร
อะไรอ่ะ
เอาพวกมา
แล้วทุกคนโดนว้ามาหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เปิดประตู
ไม่เปิด
เปิดประตูไม่เปิด
คือโดนว้ามาหมดเลยดิ
หาที่หลบแล้วเฮ้ยเฮ้ยขวาน
เฮ้ย
อุ้ย
นี่มันชายนิ่งชัดๆเลยชาย
ไทนิ่ง
เออใช่นี่
นิ่ง มันเอาขวานจาม
มันฮัตชิว
I see you เอ้ยชายนิ่งจริงๆด้วย
เฮ้ย ใช่นี่จริง
โอ้โห
มาทุกมีมเลยเหรอ
รีบกลับไปก่อนที่ฉันจะฆ่าแก
ได้เลย
โอเค กลับแล้ว
ไม่ต้องบอกฉันก็กลับแน่506ค่อยๆเข้าไหม ค่อยๆเข้าทีละนิดไหม
ไม่คืองี้จะบอกว่าเมื่อกี้ที่พวกนายเข้าไปอ่ะ
เสียง
เฮ้ย
ผมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
รีบวิ่ง
อ้าว
ไปอย่าออกมา
รีบวิ่ง
สวัสดี
อย่าออกมา
อย่าเพิ่งระเบิดเอ๊ะ ว้า
โอ้โห
หนวดระเบิดเออก็ไปดูหนวดไหม
พวกนายเมื่อกี้คือเราจะบอกว่า
ผมไม่ทันแล้ว
ไอ้ที่เข้าไปในห้องล็อกห้องชายนิ่งเมื่อกี้
อ่ะ
ผมกับตาไม้ยังอยู่หน้าลิฟต์อยู่เลยแล้วมันวาร์ปเราเข้าไปเลยมันบังคับ
เอาจริงปะเนี่ย
จริง
ว้าว
แสดงว่ามันแบบต่อติดตายเลยนะมันอยากให้เราตายเลยอะ
ใช่
มาจริง
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ตกใจนึกว่าจอ
Windows ฉัน error
โอ้
ฟ้า
666
ตกใจ
ไอ้บ้าเอ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ไอ้บ้าเหมือน error ของจริง
เอาแล้วบั๊กกันด้วยเนี่ย
เออโอ้บักโอเคหลุดละ
โอเคไปต่อ
โอ้666%เมื่อกี้
อุ้ยเฮ้ยเมื่อกี้น่ากลัวมากอะ
อุ้ย น่าจริง
ตกใจ
เหมือนคอมพังอะเดียวร้าย
น่ากลัวจริง
เฮ้ย
เอ้ย
เอาอีกแล้วเหรอ
อุ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
อ๋อแสดงว่าชั้นนี้แหละที่มันแบบไอ้นี่ โอเคงั้นเรากลับเลยนะ
โอ้ โอเค
ไม่ต้องทำอะไรแล้วฉันกดแล้วนะ
กดขึ้นเลยกดขึ้นเลย ก็ว่านึกว่ามันเปลี่ยนชั้นให้แล้วพอเราเดิน
ใช่ป่ะเนี่ย
ให้
ไปก็จอฟ้าเหมือนเดิม หลอนกว่าเยอะ เมื่อกี้นายระเบิดตัวเองเหรอไอ้หนวด
เออหนวดระเบิดตัวเองอ่ะ
นายระเบิดตัวเองทำไม ทำไมหัวร้อนขนาดนั้นเลยบอ ฉันแค่รู้สึกอารมณ์เสียที่พวกนายไม่พลาดเลยสักครั้ง
เอาเราเก่งอ่ะทำไมอ่ะ
เออพวกเราเก่งอ่ะมีอะไรปะล่ะ
อะไรแต่เราจริงจริงเราก็พลาดไปแล้วครั้งหนึ่งนะ <laughs> ไปต่อนะครับไม่มีแล้วนะครับผมไปเอ็กซิปกติถังขยะปกติ
ใช่ โอ้ยนี่เราเหลืออีกแค่ประมาณ ไม่กี่ชั้นเท่านั้นจะเจอบอสอีกแล้วเหรอเนี่ยอุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
โอ้
จะผ่านแล้วจะน็อกเกมนี้แล้ว
โอ้ยลื่นไหลมากพวกเรา
อยากไม่ลื่นไหลเปล่าผิดสักรอบ
ไม่อะ
<chuckles>
แง้มประตูดูซิในชั้นที่509
หวัดดีหนวด
ลำพังจะไม่มีผีโผล่มาเลยไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
หมายเลขโหหกหมดเลยบนกล่องพวกเนี้ย
ใช่เหรอ
ดูกล่องพวกนี้สิ
เออว่ะจริงด้วย
เออ
เออจริงบาร์โค้ดเปลี่ยน
โหดโหหก
งั้นก็กลับสิครับรออะไรครับ
เออน่ากลัว
แต่ปกติมันไม่ใช่ใช่ไหม666อ่ะ
ไม่ใช่
ถ้าไม่ใช่ก็ไปต่อ
ไม่ประตูผิดด้านปะเนี่ย
เออ
ฮะผิดด้าน
ประตูมันเปิดผิด
เออ
จริงนี่ไงดูดิ
ด้านปะ
ผิดด้านผิดด้านหมดเลยข้างในอ่ะ
ดูมันเปิดดิ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันผิดด้านแต่ว่าข้างในของเหมือนเดิมนะ
เฮ้ยเออข้างในเหมือนเดิมว่ะ
แต่ประตูผิดด้านไงก็ต้องผิดเนี่ยประตูมัน
เออ
แน่ใจเหรอ
เปิดจากคุณดูดิคุณดู
ก็นายดูที่จับประตูดิ
ดูที่ขอบสิ
อ๋อโอเคประหลาดมาก
เออใคร
แปลกไหมล่ะ
ใครออกแบบประตูเงี้ยนายต้องเรียกผู้รับเหมามา
ใครเขาเปิดจากด้านนี้
มันฉันว่านะมันเป็นระบบไอ้นี่ระบบเลื่อนพวกนายเชื่อฉัน
ดูใหม่เลยนะถ้าเป็นบ้านนายอ่ะ เพราะงั้นทำ นายทำอย่างนี้ที่บ้านนาย
<laughs> ระบบเลื่อนอ่ะ
โอ้ยเสียตังค์นะเสียตังค์เยอะนะเพราะมันเป็นเวอร์ชั่นแบบดีไซน์ประหลาด
เออ
511เอ๊ะเฮ้ย
อุ้ย
ดูไอ้ตู้ดิ
อุ้ย
ตุ๊กตาผี
แอนนาเบลเหรอ โอ้ยหมอมาด้วย
มัน
ฉันตาย
ออกมาด้วยมันออกมาด้วย
เจ๊ตาย
โอเค
โอ้ยดีนะเรายังรอดเนาะพี่โมเนาะ
จริง
สวัสดี
โอเคฉันกลับมาแล้ว
สับเท้าแตกอะเมื่อกี้
โดน ผีตุ๊กตาหักคอเมื่อกี้
โอ้ย ฉันบอกแล้วว่าพวกนายอย่าเข้าไปใกล้อะไรที่มันดูประหลาดประหลาดเพื่อนเพื่อน
ฮะ
ฮะ
ดูที่ถังขยะนี้ดิทำไมมันแพลมออกมาเห็นไหมปลายอะ
เฮ้ย
ขยะล้นเหรอ
ไม่ใช่อันนี้ถุงดำหาย
ถุงดำมัน ไอถุงเขียวเนี่ยไอถังเขียวนี่ก็เหมือนถุงดำมันเปลี่ยนตำแหน่งนะ
ใช่ใช่ใช่ถุงดำเป็นตำแหน่ง
ใช่เนี่ย มันดูเย้ยออกมาใช่ไหม
มันเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งผิด
เออมันเปลี่ยนตำแหน่ง
โอ้โห แกหลอกฉันไม่ได้หรอกไอ้หนวด
ใช่ มันเปลี่ยน
มันเหมือนถุงมันแบบ
มันวางปกติตอนแรกอันนี้มัน
ถุงมันแพรมออกมาแต่ฉันก็ไม่แน่ใจนะถ้า500ก็คือโทษพี่ไม้อะ
เบี้ยวไปเบี้ยวมา อ้าวโทษชะโมนุ่น
53อ่ะ513เย
เนี่ย
้
จริงๆจริง
เอาล่ะกลับมาชั้นหลอนอีกแล้วสินะ
เฮ้ย
เลข13เลขหลอนแต่ชั้นนี้อาจไม่หลอนใช่ไหมหนวดโอเคชั้นนี้เป็นชั้น13ที่ดูเหงามากเลยอะ
เออ13ไม่มีอะไร
ๆนายดูตัวหนังสือดีๆนะเผื่อมันมาเล็ก
ฉันรู้สึกว่าในชั้นที่13ปกติเราจะเจอผีตลอดเลยแต่ครั้งนี้มันไม่เจอมันแปลกนะ
ๆมันอาจจะจุกเราก็ได้หรืออยู่ข้างนอกหรือเปล่า
มันหักมุมไง
หรือไม่มันก็เอ๊ะ
อยู่ข้างนอกหรือเปล่า
ดูที่ ด้านนอกนิดนึงนะฉันว่าผ่านได้ นี่เป็นชั้น13ที่เป็น13ที่ดีไม่ใช่13ผีโอเค
โอเค
13กูดกูด
ตุ้งชั้น 500ถ้าเป็นชั้น500นี่ฉันช็อกนะ
<chuckles>
514
โอเ
ว้าว
514
ค
โอเคสบายใจหน่อย <laughs> เป็นไงบ้างจ๊ะสภาพ ไม่ฉันว่าอีเวนต์ของชั้นที่เอ้ยให้สวิตช์เป็นรอยยิ้ม
เออ ยิ้ม
มันไม่ใช่
จริงด้วย
หวาน
รอยยิ้มมันเป็นหน้าบึ้งเลย
อันนั้นหน้าบึ้งอันนี้ยิ้มไงมีสองอัน
อ๋อเหรอ
ใช่ก่อนหน้านั้นมันไม่เป็นแบบนี้มันเป็นสวิตช์ปกติ
อ๋อเออว่า มีทั้งหน้าบึ้งมีทั้งยิ้ม
สีขาวปกติปกติเลยไปครับกลับ
ไปกลับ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 
jubjang ยังคงตรวจสอบอยู่นะฮะ
อะไรออกมาแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ jubjang ช้าที่สุดตลอดอ่ะ
อะไรรอบนี้ไวอยู่นะ
ขออีเวนต์ตกใจหน่อยหนวด ขอร้องละ อยากได้ก็เข้ามา
เฮ้ย ฉันได้ยินเสียงอะไรปิ๊บปิ๊บ
ใช่เหรอ เอ้ยมันติ๊ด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 อย่างงี้ป่ะ
เฮ้
โอเคตกใจตกใจยัง
โอเค
โอ๊ยช่วยด้วย
ตกใจแล้ว
ช่วยฉันด้วย
จุ๊บแจงค่อยๆค่อยๆเตะมันออกมา โอ้โหก็นี่มันเป็นห้องเก็บของไงบางครั้ง
โอ้โหโอ้โห
พัสดุล้นพัสดุล้น
อ่ะเหมือนเขาก็ เอาใส่ฝ้าไว้ไงโอ้ยตกใจจริงเมื่อกี้ ฮ่า อีกแค่ชั้นเดียวเพื่อนๆเราจะสามารถไปชั้น บอสได้แล้ว
โอ้
วู้
เค516นะอาลือ
ว่าช่างนี่ไม่น่ามีอะไรนะเอ้ยมีเสียงตืด ได้ยินปะ
มี แก๊กแก๊กแก๊ก
จืดๆอ่ะ เหมือนเสียงหลอดไฟอ่ะฉันว่า
มันมีอยู่แล้วนะเสียงรถไฟอ่ะ
ไม่มัน
ไม่มันเสียงแบบจีๆแบบจืดๆอย่างเงี้ย
มีจริง เราฟังเสียงดีดิ
ใช่ไหมพี่ไม้ฉันรู้ว่านายรู้
ฉันได้ยินอยู่นี่
ฉันรู้ว่านายหูไวเหมือนฉันอะ
แต่เสียงรถไฟฉันได้ยิน
เดี๋ยวพื้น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 
อ่าพื้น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 
พื้น
อ่ะพื้นเอ้ยพื้น
โอ
นายต้องมาดู
้
มีรูป
ตรงนี้
เอเลี่ยน
มีรูปผี
เฮ้ยพื้นมีรูปผี
ไปดีกว่าเดี๋ยวตายลงไปก็คือตาย
<laughs>
เดี๋ยวตาย
เฮ้ยมันเป็นรูปผีจริงๆอะ
เป็นลูกผีไง
ใช่ไง
แล้วมันจะเข้มขึ้นแล้วมันจะหักคอเราไหม
นั่นเนี่ยต้องรีบวิ่งกลับมาวิกเนี่ย
ไม่เอาละ รีบปิดเลยครับรีบปิดเลย
ถึงรีบวิ่งกลับมานี่ไง
เฮ้ย 517
เรามีบทเรียนแล้ว เย้ อุ้ย
เอาล่ะ
เลเชนนี้
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โหเสียงคำราม เฮ้ย แบ็คโรมเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมีผีในห้องผ่าตัด
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้โห
เอาตายเลย
มันตามฉันน่ะ
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ จะไปรู้เหรอ
นี่ฉันเจอแล้วแต่ฉันต้องหาทางเข้าก่อน
อุ้ย
เฮ้ยเราจะเข้ายังไง
ไม่รู้
อ๋อรู้แล้วพวกนายต้องรอให้มันวิ่งชนกระจก
อ๋อนายต้องให้มันวิ่งชนเหรอ
ว้าย วิ่งตามมันติดอะไรกันเนี่ย
พี่ไม้ล่อมันไว้ชนกระจกแล้ว ฉันอยากจะฆ่าแก มาชนกระจกตรงนี้
เออ
คนยังไง
เร็ว
โอ้โหโอ้โห
แตกแล้ว
ชนแล้ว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 
โอ้โห
เอื้อ
ไปใครที่ยังรอดเข้าไปในกระจก
เข้าไปเร็ว
เฮ้ยยังเข้าไม่ได้มันยังอีกกระจกนึง ล่อมันไปอีกกระจกนึง โอ้โหเราดูข้างหลังอ้ายเข้าไป
แป๊บนึงจะกำลังจะเข้า
ใครรอดเข้าไป
อย่าเพิ่งเข้าไปเข้าไปเข้าไปเฮ้ยมันมาหาฉันแล้
เร็ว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 
ว
เร็ววิ่งเข้ามา
จุ๊บแจงฉันมาแล้วจุ๊บแจงฉันมาแล้วจุ๊บแจงฉันมาแล้ว
กด โอ้
อุตส่าห์ตาย
เมื่อกี้พวกนายต้องเห็นหนองมันอะหนองด้านหลังมันคือแบบเยอะมาก
โอเค
ห้องใหม่สินะ
ชั้น600
ถ้าจากที่เราดูเมื่อกี้คือ อาคารที่มันพังใช่ไหม แล้วอย่าบอกนะว่าชั้นนี้คืออาคารที่มันพังที่เราหนีปีศาจมา
อืม
ห้องพักแพทย์หรือเปล่า
เฮ้ยห้องผ่าตัดกับห้องเอ็กซเรย์
โอ้โห
อืม